ไม่พูดต่อมันจบแล้วหนูอธิบายครบสี่ตัวแล้วอ่ะ แม่สงสัยอะไรเพิ่มเติมไหมหนูตอบต่อ
ทุกคน ทุกคนอย่างนี้ครับจะบอกว่า จะบอกว่าอย่างนี้ครับ ไอเซตเนี้ยถ้าใครใช้ห้าเจ็ดเจ็ดประจำจะรู้ว่าราคาเนี้ยห้าร้อยยี่สิบบาทอ่ะยังซื้อสองตัวนี้คู่กันไม่ค่อยจะได้เลยถ้าไม่ใช่ช่วงโปรโมชั่นอ่ะแต่วันนี้ห้าร้อยยี่สิบบาททุกคนได้หนึ่งสองสามและสี่อ่ะ กดเถอะจริงๆนั่งใกล้ชิดได้ได้มา ชิดยังครับ ชิดไหม ที่ทำฟันขาวใช้ดีเนาะใช่ขอบคุณครับคุณแคท เมื่อวานพี่ไม่อยู่ด้วยทำหน้าเป็นไง อ๋อไม่อยู่ด้วยทำหน้ายิ้มเลยเหรอแล้วถ้าอยู่ด้วยล่ะ
เพราะว่านอนแหกขายาวเลย
แล้วถ้าแล้วถ้าอยู่ด้วย
ตัวเบียดเบียดพี่พีแย่งผ้าห่ม
ไปแล้วทำหน้าไงทำหน้าไงถ้าอยู่ด้วย แล้วถ้าไม่อยู่ด้วย อ่ะงั้นไปแล้วนะ
ไปไหนอ่ะ
ก็ไม่อยู่ด้วยไง
ไปหรอกลำบากขับรถไกล
อยากให้อยู่ด้วยปะ
อยู่ก่อน
อยากให้อยู่ด้วย
พรุ่งนี้ค่อยไป
วันนี้เจ้ามาที่เรือนข้า
มันมืดแล้ว นี่บ้านฉัน
วันนี้เจ้ามาที่เรือนข้า
โอ้จ้า
เวลาสองยาม
ยาววิการ
น่าจะต่ำเห็นรอเจ้า
พูดอะไรไปเรื่อยไปเปื่อย แต่บอกให้พูดอะไรไปเรื่อยไปเปื่อย ใจดีมากเลยค่ะไม่เป็นคราบเลย
ทีทีพอดี
ทุกคนเซตนี้คุ้มจริงนะขายไปแล้วสิบเซต
เข้าใจแล้วทำไมชีวิตนี้ไม่เคยได้เล่นหนังจากวงวง
ทำไมครับ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ได้เล่นหนังแบบว่าย้อนยุค ก็ดูหน้ามันไปกับเขาไม่ได้หรือว่าทาตัวเข้ม
ได้มันต้องทาตัวเข้ม
ด้วยหนึ่งสองด้วยความที่หน้าหนูไม่ได้ออก
ตาปะ
ไทยไทยจ๋า
นี่ก็ทาเข้มมากยังไม่จ่าไม่ไทยเลยเหรอ
ทุกคน จะบอกว่าเซตเนี้ยคุ้มสุดๆนะใครจะกดกดเลยเราจะอยู่กันอีกไม่นานนะครับ
ก็อยากจะไทยให้ได้เลย อ่ะเก็บขึ้นมาไทยยัง
ถ้าเก็บแบบ ลบไปหมดอ่ะอันนี้ดูไทยกว่าปล่อยแบบนี้
สเปรย์กันแดดนี่ใช้ได้กับตัวและหน้าเลยนะ
วันนี้เป็นแบบนักท่องเที่ยวก่อนแล้วกันไม่เป็นไร
จริงๆครับ ไทยดมกดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าตัวแทนเลยช่วงนี้ตะกร้าหลักปิวไปแล้วครับ
แล้วแทนยังไว้อยู่เลย
พูดแบบดูต่อแส
หน้าเหมือนไทยไหม
ใช่
ไทยเหรอ
พี่พีทคิวบอกว่าให้อวดพี่พีทในเฟซ อุ้ยอวดเดี๋ยวพี่พีท คิวแต่งให้ไง
อ๋อ
อวดในไลฟ์ค่ะอวดพี่พีทค่ะอวดในไลฟ์ค่ะ
อ่ะอวดเลยค่ะ ทุกคนครับ
ต้องให้หัวในไหลด้วยนะ
ไทยดมซื้อที่ไหนไทยดมซื้อที่นี่ครับ ซื้อกับคนเสื้อม่วงนะครับ
ตะกงตะกร้าไม่มีขายแล้ว
แม่ค้าไทยดง
คิวเห็นยังอันนี้คิวแต่งนะคะ อ่าคิวแต่งให้นะคะ
ครีมใช้ดี confirm ขอบคุณครับ เซตนี้ได้สเปรย์กันแดด ห้าเจ็ดเจ็ด ทั้งตัวเซรั่มและตัว moisture รวมถึงได้โคลนมาร์กหน้า
คิวที่ชื่อตอนนี้เป็นหยุ่มแบนนะคะเสื้อขายหมดแล้วขอกราบขอบคุณทุกท่านนะคะ
วิอะไรตก
มีอีกไหมคิว ใช่ค่ะ
ได้หรอ
พี่แอมส่งให้ใช่ไหมคิว มีรูปไหนอีก
เราชอบค่าใส่แว่นดีมาก
เป็นยังไงก็ได้
ยังไงหรือ
ไม่รู้ปวดหัวอ่ะพี่เพชร
โอเค
เบอร์เบอร์เหรอ
อัมพิกาเกาะกายสิทธิ์
แรงวิธีตัวทั้งแต่ทีละมือไก่
แล้วไงต่อ
ไม่รู้ ปวดหัวอ่ะ
แล้วตอนใส่เกาะแล้วถ้าแปลงร่าง
เนี่ยค่ะ
โอ้ยพิชิตมาร
ใช่ไหม
อย่าฮาวแคนดี้
เฮ้ยแม่
ข่าวใครอ่ะ
เอานะข้าว
มามามาเราไปต่อให้ทุกคนทุกคน
คันนี้ คันนี้
ผมหาหมอให้แล้วครับแม่ เอางี้เอางี้ มองตา
แม่มีของกินไหมของใช้สั่งหมดแล้วค่ะ
รอรวมแบรนด์เลยนะครับ
สามเอ็ดอะค่ะ
มีเหรอ
มีค่ะ
มา
มวยไหมคะ
เจ็ดบาทเท่านั้น ร้อยเก้าสิบเจ็ดบาท
เฮ้ยหนูหนาวใช่ปะ หนูร้อนอีกแล้วตอนเนี้ย ไม่ปกติปะ
ใช่
เชื่ออย่างพี่พีชจับคอหนู หนูเงื่อนแตกอีกแล้ว
ฮอร์โมนหนูอะ
เชื่อยัง
ร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทตัวนี้
คุณหนูไม่ปกติ
ตัวนี้เป็น hyaluronic acid กับ ceramide นะครับ
ตัวเนี่ยหนูร้อนอีกแล้ว
อย่างที่บอกอะว่าตัวนี้มี ceramide ห้าชนิด มี cica ด้วยคือใบบัวบกและรวมถึงคอลลาเจนเนาะช่วยเรื่องความชุ่มชื้นเป็นหลักเลยก็ทำให้ผิวแข็งแรงขึ้น
หนูบอก ร้อนมากเหงื่อแตกว่ะอีกแล้ว
อืมจริง
ร้อนหนาวหนาว
กดได้ครับ
ไม่ออกไปงานไหนค่ะหนูตั้งใจใส่ชุดไทยมาไลฟ์บ้าง แต่เขารณรงค์ให้ใส่ชุดไทยก็เลยรู้สึกว่านี่แหละโอกาสในการที่จะได้ใส่ชุดไทย
ขอบคุณครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เมื่อวานวันหยุดใช่ไหมหนูก็เลย ออกไปซื้อชุดไทยมาแล้วก็ซื้อมาของพี่พิมพ์ด้วยเอ้าหลุดอีกแล้ว
ไข่แว่นต้องเหมือน อยู่ในซีรีส์เลย คุณเลขาครับ
ชิมไหมคะ
คุณเตรียมอาหารอะไรให้ผมเนี่ย
หนูไม่ได้ซื้อ นู่น ทางนู่น
มันไม่ work อะค่ะ
คุณเตรียมมาม่าให้
ตะกร้าไหนใช้แล้วมีแฟนครับพี่บุ๋มทุกตะกร้า
เพราะว่า จะดูดีขึ้น
เราจะหมดตังค์แล้วเราจะรู้สึกว่าไม่อยากมีแล้วแฟน หนาวอีกแล้วอะอะไรอะ อะไรอะ หนาว
อ้าว
พี่พี่หนูหนาวอีก
แม่นางแม่นางปลดทีละชิ้น
แม่นางอย่าเพิ่งรีบร้อน
หนาวอีกแล้ว
คืนนี้เรายังมีเวลา
เวลาอะไรเอ่ย คนสมัยก่อนหน้าหนาวเขาไม่หนาวหรอก
เขาก็ชอบก่อไฟไง
ฮะ ไม่ตาย
อยากได้ครีมขาวหน้าใสใช้ตัวไหนใช้ตะกร้าสามเลยครับ
ก่อไฟเอา
นะเวลานี้น้องคนได้ไออุ่นจากพี่เพชร ดียอดดี
เราต้องการไออุ่นจากข้าไหม
เออเอาไขมันที่ไหนมาให้ฉันนะเธอยังไม่มีไขมันเฮ้ทำ
เจ้า เราต้องการเหรียญประจำตระกูลข้า เป็น
ของฉันด้วยซ้ำ
เป็นของแทนใจ
งาดำใกล้หมดแล้วหนาวอ่ะ
ข้าอาจจะต้องเดินทางไกล
ป้าจุดตะกร้าไหนนะคะ โทรออกมายังไม่จบไลฟ์เลย
เหรียญนี้จะเป็นของแทนใจ
โนโน ตะกร้าสองค่ะ
ที่ให้ไว้กับเจ้า
แม่จุดดำต่างๆตะกร้าสองนะก็คือตัวเซรั่มจะเป็นตัวที่มีตัวของเรตินอลผสมอยู่ให้แม่ใช้แค่ตอนกลางคืนเท่านั้นนะคะตะกร้าสิบสี่คนน้องใช้ได้ไหม
ถ้าเจ้าเห็นเหรียญนี้เจ้าจะนึกถึงข้าและเมื่อ
ตะกร้า
และเมื่อเจ้า
ได้ไหม
และเมื่อเจ้า
ครีมทาตาครีมทาแล้วดวงตาตะกร้าสิบสี่คนใช้ทองใช้ได้ไหม
และเมื่อเจ้าถูเหรียญนี้ข้าจะมาหาเจ้าทันที
โอ้อลาดินเลยแต่ครีมพิเศษ